สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมเมอร์ฟัน แต่สิ
มันมีรูปไหมลูกไม่มีนะ
ไม่มีเงือบขึ้นมี
ไม่มีเราโชว์ออกมาใช่ไหม
ใช่
เกมอะไรครับ
เกมไหมครับแพงๆ
มันเป็นยังไงไหมครับ
มีของด้วยเยอะๆมีเพชร
มาโชว์ของเลยใช่ไหม ชื่ออะไรบ้างฟันชื่ออะไร
สีอะไรไม่รู้ ขอเอาของไปเก็บก่อน
ของท่าน โชว์ท่านผู้ชมไม่แย่เลยเหรอ
ใช่ ดูบ้านของเราสิ
วาดรูปสวยไหม
ดูสวย
พูดดังๆนะเบาเกินเดี๋ยวไม่ได้ยิน
ทำไมเอาไปได้ เดี๋ยวนอน
แล้วค่อยมาโชว์ของเดี๋ยวคุณแม่จะตัดลง
ขอไปนอนก่อน
YouTube ให้ท่านผู้ชมดูนะ
วิวดีแล้ว มีแต่ เป็นทองแอปเปิลตูด ทำไมมุมบางเดียงเปล่า ไม่เอาบางเดียง เป็นหมูป่าดีกว่า ดูสักก่อนสิเกตาสีตัง มันก็กิ่งมันก็เกิดเพียง ตรงหัวกระป่านะครับ ไม่มีไม้นะครับ ฮะ เดี๋ยว มีไม้อยู่นะมีไม้อยู่ทุกคน เรียมทำมาไปบ้าน ABC ดีกว่า อยู่ใกล้ๆเองนะครับ เอาเรือไปดีกว่า เดี๋ยวปลาหมึก มาซ่อนอะไรตอนนี้เนี่ย เร เรเร เดี๋ยวดูหมูป่า เห็นอะไรเว็บ ขอไปดูก่อน ขึ้นใหญ่ นี่มาก่อนนะครับ ไม่มีเหล็ก จะมาเพื่ออะไร ไม่นาน แล้วเปิดให้หน่อยสิได้ไหมเปิดให้หน่อยหน้าต่อ เปิดหน้าจอให้หน่อยสิได้ไหม เปิดหน้าจอให้หน่อย
หน้าจอไงอ่ะ
ตอน
อ๋อ
ไหนจะ เอ๊ะทุกคนไม่ใช่
โชว์หน้าตัวเองเหรอ
ใช่
เอ้านะเอ้าไม่เห็นจะมีหน้าตัวเองเลยกดใหม่ดิ ไม่ใช่ มันกดบันทึกเฉยๆไม่เป็นไรกดเล่นใหม่ อ๋อมันถ่ายไม่ได้
พี่เขาไม่เคยทำผมจะไม่ค่อย แต่ไปเห็น
เอาทำไมมันออกอ่ะลูก ได้แต่เสียงลูก
โอ้โห ไปหมู่บ้าน รถงานจริงๆหมู่บ้านนี่ ขโมยของเจมไม่ขโมย
พอเหอะหยุดเถอะมันเสียงดังแล้วป๊าป๊ากดแล้ว
เอ๊ะป๊าป๊า
อะไรอ่ะ
ดูเต้นนะ
ทำไมอ่ะ
กดหยุดก่อนมันนั้นเกมอยู่
เอ๊ะ
เริ่มเลย
เอ๊ะจะต้นน้ำมา
คุณแม่ไปลงเข้าช่องให้
นี่เลยครับ อุทยานแห่งชาติภูเก้านะครับภูพานคำนะครับก็ใกล้ถึงอะไรประมาณ 10 โลก็ถึงแล้วนะครับ
เออเอานี้ก่อน
ก็จอดพักรถนะครับก็มีข้าวกินปลาสักหน่อย
ขโมยหมู่บ้านดีกว่า
นะครับไปถึงก็จะยกลงเลยนะครับ ตอนนี้ก็
ไม่มีสักอย่าง
เกือบจะบ่ายโมงแล้วนะครับ วันนี้เป็นชุด 5 กิโลวัตต์นะครับ
ตรงสมิกัดป่าทุกคน
แผงลูกค้าใช้ 6 แผงนะครับ
ไม่มีคนสักคนเลย
แผงที่ผมเลือกมาให้เป็นแผงของโรลเลอร์นะครับ
ใช่ มีคนเดียว
เป็น mono half cell
อยากให้เพื่อนมาเล่นด้วย
นะครับขนาด 420 วัตต์นะครับตัวนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ
แล้วนี่มัน นั่นไง
มีแต่วัว
คนนั้นคือใคร
แบตเตอรี่ลูกค้าใช้เป็น NMC นะครับเดี๋ยว
ไม่ใช่วัว
ดูดีกว่า
อ๋อวัว
เป็น NMC ตัวนี้นะครับ
น่าขัน
48 โวลต์ 200 แอมป์
อันนี้ดำน้ำได้ด้วยเหรอ
นะครับทั้งหมด 4 โมดูลนะครับ ก็เตรียมมาเรียบร้อยนะครับ 2 ตู้ในรถเหมือนเดิมนะครับผมก็เก็บไว้ในรถเหมือนเดิม
ขโมยดีกว่า
นะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลงแล้วก็ไปต่อยลูกค้านะครับ ไม่แน่ใจว่าลูกค้าจะติดที่บ้านหรือว่าจะไปติดที่สวนนะครับ
กลับไปบ้าน
ก็เดี๋ยวเอาไป
ไงแล้วก็ใส่ชุดนักเรียนมา
ลงให้ลูกค้าก่อนนะครับ
ทำ
ไม่เข้าใจ
มันเรียนเปิดอยู่อีก
โนนสังประตูสู่หนองบัวลำพูนะครับ อันนี้ก็จะมองเห็นทั้งเขื่อนเลยนะครับ
ฮะ
จุดชมวิว
พี่เบาเสียงอันนี้มันอัดนั่นอยู่เกมคืออยู่
ช่องเขาขาดนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปดูแป๊บหนึ่งก็พี่เขาออกมารับอยู่ข้างนะครับ
เดี๋ยว
เมื่อกี้เลี้ยวไปผิดครับเลี้ยวผิดซอย ก็ตามไปครับ อันนี้ดูสภาพถนนนะครับด้านหน้า
มาดีกว่า
ก็ อย่างว่าครับไม่มีไฟนะครับผู้คนก็ต้องการที่จะ ไฟฟ้าไปใช้ นะครับอย่างน้อยก็ดำรงชีวิตครับ
มีแต่วัว ข้าววัว
ตู้เย็นพัดลมนะครับชาร์จโทรศัพท์อันนี้คือโทรศัพท์
แต่ตามไฟไม่ได้แล้ว
ใจที่ 5 ไปแล้วนะครับ ดังนั้นทุกคนจะต้องมี ในส่วนของไฟฟ้าเข้าไปชาร์จ
มวยนี้แบบ
การดำรงชีวิตครับ ข้าวต่างๆตู้เย็น
ตั้งอกป่าทุกคน
เสียงอะไรอ่ะ
ออกมาค่อนข้างไกลนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไง
เสียง ตื่น
ฮะ
ทางดูทางเลี้ยวเข้าก็เลี้ยวครับ
งู อันนี้เก็บไว้ใช้ดีกว่า
นี่ครับไปดูกันครับ
ข้ามาเนี่ย
ที่
สามารถ
ลูกค้าทำ
ตั้งเอตึงเอเอมอน จงเอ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 มอนเอมอนเอมอน
ภูเขาเลยนะครับบรรยากาศน่าอยู่มาก
แก
เลี้ยงวัวนะครับ
แกะเหรอ มันคืออะไรนะลูก
ที่
แกะ
ใช่มัน
ผมมองไปเห็นอยู่ท้ายกระบะครับมี
ฆ่าแกงเลย
ไทรถ เดี๋ยวจะลองเทสกันวันนี้
ข้าวมันได้อะไรลูก
นะครับ
นี่เมีย
นี่ก็จะเป็น ฐานนะครับ แบบบ้านๆจริงๆนะครับ อันนี้แบบบ้านๆเลยบ้านยังไงก็ นี่เลยครับไม้
โอ้
ยึดเป็นขานะครับตามไปทุกช่องเลยนะครับทุกแผ่น ก็กำลังตัดใส่อยู่นะครับเราจะวาง2แผ่นครับ ตอนนี้วางไปแล้ว5
คนเรา
ไปอยู่ข้าง บรรยากาศน่าอยู่ครับมีบ่อน้ำมีวัว เลี้ยงวัว
เฮ้ เอ๊จะเอาวันนี้
เดี๋ยวแม่ไปลงคลิปให้
เดี๋ยวก่อนนะครับ
ถึงบ้านเดี๋ยวส่งวิดีโอมาให้คุณแม่ในไลน์
โอเคคุณแม่ ไม่ได้ กัด ยายแม่บง เรืออะไรมาต่อตรงนั้นเนี่ย เรือมาต่ออะไร เป็นงั้นมาต่ออะไรน่ะ ดูเรือสิทุกคน เห็นเรือเปล่า โอเค ป้าป้าป้าเสร็จได้ไหม
เข้าอีกไหมเข้าไปมันอัดเสียง
โอ้โหแกแต่ตังขึ้นแล้ว ปี ยังไงนะแมงมุม อ้ายแมงมุมป่าเลย
กดหยุดหรือยังลูก
ปิ้ วปิ้วปิ้วปิ้ว
ลูกถ้ามันนานก็กดหยุดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะส่งมาให้คุณแม่ไม่ได้นะ เดี๋ยวเราค่อยไปต่อค่ะ ของฟอนต์เท่าไหร่ช่องฟอนต์
ไปดีกว่า ดูบ้านเราสิ
417แล้วของฟอนต์อ่ะ